มันกลัวแต่
เด็กพวกนี้
เออให้มันทำเถอะ
ป้ายสีให้อีก เอาฉีดมา
ฉีดมาโลด
โอ้โหมันจะซอยข้าวสารเลยนะเนี่ย เล่นกันเป็นแถว
เล่นไอ้ดำๆไม่เข้าท่าเลย
ฝรั่งทั้งนั้น
กระเป๋าผ้าแม่จะเปียกนะพอไหมขนมปังปิ๊บเขียนดู ล้างสีออกให้หน่อย เออล้างออกเออ thank you ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ ไปติดตามตูดมันมาทำไม กระเป๋าผ้าจะเปียกเอา
โอ้ฝรั่งคนนั้นโดนลุม ถ้าจงช้าลีกเอา มัน <laughs> โอ้
สูบไม่ทัน
มันสูงไม่
อันนี้สายยาง เอามันมาผิดทางแล้วพ่อมัน มันอันนั้นกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ยดูดิ
ไม่ผิดหรอกมาเล่นสงกรานต์
เออ
ไม่ใช่ถุงผ้าแม่อยู่ข้างหลัง ปิ๊บขนม
ไม่เท่าไหร่
ถุงผ้าห่มถุงหมอนฉัน
เอาเอาเลย <laughs> นี่ฝรั่งคนนี้เอาซาตะขันแล้วดิ
ล็อกประตูนะ
หัวเราะ ฝรั่งถูกใจ โอ้มันนะลูก